อยากให้เทศบาลคงความเป็นเอกลักษณ์ของเทศบาลในเรื่องของความรักความสามัคคี และก็ Green and Clean เทศบาลมีความเขียวขจี มีความสะอาด ความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ ให้กับเพื่อนร่วมงานทุกคนให้ร่วมแรงร่วมใจกัน เหมือนเดิมให้ช่วยกันขับเคลื่อนให้มีความสามัคคี มีมิตรไมตรีที่ดีต่อกันนะครับ
โลกแห่งจินตนาการใช้สมองคิดอ่านหัวใจมองผ่านทุกสิ่ง ภาพที่เห็นอาจไม่เป็นเช่นความจริง ดังที่คาดวาดไว้ทุกสิ่ง ลึกๆนั้นรู้สึกดี โลกมืดมนอย่างฉัน เสียงดนตรีสินั้นเหมือนมนต์สวรรค์โนนี่ สร้างความหวังสร้างพลังให้ชีวิตเพื่อฝันไกลไปจากนี้ขอไมตรีความห่วงใย จากแฟนๆที่แสนเมตตาความสวยงามเขาว่า หน้าตามันเป็นไฉน สีสันทุกอย่างแตกต่างไม่รู้อย่างไรสัตว์นานีทะเลฟ้าไกล เขาไพรอาทิตย์ดาวเดือน โลกแห่งจินตนาการใช้สมองคิดอ่านสองมือทำงานเป็นเพื่อน ภาพแห่งฝันจิตวิญญาณนั้นคอยเตือนต้องยอมรับว่ามันไม่เหมือนนิยามของความ เป็นจริง จากแฟนๆที่ แสนเมตตา ความสวยงามเขาว่า หน้าตามันเป็นไฉน สีสันทุกอย่าง แตกต่างไม่รู้อย่างไร สัตว์นานีทะเลฟ้าไกล เขาไพรอาทิตย์ดาวเดือน โลกแห่งจินตนาการ ใช้สมองคิดอ่านสองมือทำงาน เป็นเพื่อน ภาพแห่งฝันจิตวิญญาณนั้นคอยเตือน ต้องยอมรับว่ามันไม่เหมือน นิยามของความเป็นจริง